เจาะตัวอย่าง Superman หลังจากปล่อยทีเซอร์แรกมาเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับเราก็รอคอยกันอย่างยาวนานจนเกือบ 5 เดือนเลยทีเดียวกว่าจะได้ดูตัวอย่างเต็ม ซึ่งในวันนี้ตัวอย่างเต็มก็ปล่อยมาแล้วนะครับในมุมมองของผมอาจจะรู้สึกว่ายังแอบกักอะไรไว้เยอะไปหน่อยเพราะว่าในทีเซอร์แรกเนี่ยมันเปิดมาเยอะมากๆในทีเซอร์นี้ก็เลยแลดูน้อยไปนิดนึงในแง่ของตัวละครต่างๆนะครับแต่ว่าในแง่ของเส้นเรื่องเนี่ยเราก็พอเห็นอะไรเพิ่มมากขึ้นแล้วว่ามันพอจะเกิดอะไรขึ้นบ้างถึงเป็นเหตุการณ์อย่างที่เราเคยได้เห็นไปในตัวอย่างแรกรวมถึงฉากต่างๆที่เห็นเพิ่มเติมในตัวอย่างนี้นะครับซึ่งตัวอย่างเปิดมาเนี่ยเราก็จะพบว่าคลาร์กเคนต์ให้โลอิสเลนเนี่ยสัมภาษณ์เขาในฐานะ Superman ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับซึ่งในการสัมภาษณ์นี้เราก็จะพบว่า Superman เนี่ยไปหยุดสงครามอะไรบางอย่างมาแล้วก็ทำให้เกิดผลกระทบที่ตามมาแล้วก็ทำให้ผู้คนไม่พอใจนะครับซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับในตัวอย่างแรกที่มีการลงข่าวไว้ในหนังสือพิมพ์ครับซึ่งในตอนเจาะตัวอย่างแรกเราไม่ได้พูดถึงเนาะแต่ว่าในภายหลังเนี่ยเขามีคนเอาหนังสือพิมพ์เล่มนั้นเนี่ยมาแกะกันแบบละเอียดเลยว่าในหนังสือพิมพ์ที่โผล่มาในตัวอย่างแรกเนี่ยมันมีอะไรขึ้นบ้างใจความมันมีการเอ่ยถึง Hammer of Boravia หรือว่าแปลเป็นไทยก็คือขุนค้อนแห่งโบลาเวียนั่นแหละขุนค้อนแห่งโบลาเวียตามข่าวเนี่ยก็คือตามมาแก้แค้น Superman ที่เมโทรโพลิสนะครับแล้วก็ทำให้เกิดคนบาดเจ็บเข้าโรงพยาบาลถึง 22 คนมีมูลค่าความเสียหายกว่า 20 ล้านดอลลาร์ซึ่งขุนค้อนแห่งโบลาเวียเราจะได้เห็นเต็มๆในตัวอย่างนี้ก็คือพ่อหนุ่มคนนี้นี่แหละครับที่ตามมาซัด Superman แล้วก็ยิงแสงจากตามาเล่นงาน Superman ได้ซึ่งไอ้เจ้า Hammer of Boravia หรือว่าขุนค้อนแห่งโบลาเวียคนนี้เนี่ยแฟนๆตามเว็บบอร์ดต่างๆที่มีการพูดถึงเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับเขาก็คาดเดากันว่าไอ้เจ้า Hammer of Boravia เนี่ยไม่น่าจะมี base มาจากตัวละครที่มาจาก DC Comics น่าจะเป็นตัวละครที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่เพื่อภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับแต่ก็ไม่แน่อาจจะมีพื้นฐานมาจากตัวละครอะไรบางอย่างและพัฒนามาให้เป็นขุนค้อนแห่งโบลาเวียอีกทีหนึ่งเพราะว่าเราจะเห็นว่าเขาใส่เกราะหนามากๆครับภายในเกราะเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวละครที่เรารู้จักกันดีก็ได้แต่ว่ามีการสวมรอยเป็นขุนค้อนแห่งโบลาเวียในตอนที่ใส่เกราะอาจจะเป็นในรูปแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงลักษณะพลังของตัวละครตัวนี้กันในภายหลังขอไปต่อในประเด็นของเส้นเรื่องก่อนนะครับซึ่งหลังจาก Superman มีการไปหยุดสงครามที่โบลาเวียจนทำให้มีขุนค้อนแห่งโบลาเวียตามมาล้างแค้นเนี่ยมันก็ส่งผลให้เกิดความไม่พอใจจากประชาชนครับรวมถึง Superman ก็ถูกติดตามจับกุมอย่างที่เราเห็นกันซึ่งสาเหตุที่ Superman ถูกจับกุมเนี่ยผมคิดว่าประเด็นหลักๆเนี่ยไม่น่าจะใช่แค่ว่า Superman ไปทำการหยุดสงครามแล้วมีคนตามมาล้างแค้นจนเกิดความเสียหายกับเมืองนะครับในแง่นึงผมว่ามันน่าจะเป็นกฎหมายการเมืองระหว่างประเทศด้วยเพราะว่าโลอิสเลนมีการพูดถึงประเด็นที่ว่า Superman มีการเข้าประเทศโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับประเด็นหลักๆน่าจะอยู่ที่ตรงนี้มากกว่าซึ่งคาดการณ์ว่าจริงๆแล้วในการหยุดสงครามเนี่ยไม่ได้มีใครห้ามครับทุกคนอยากให้หยุดสงครามแต่ว่าต้องได้รับอนุญาตอย่างเป็นทางการก่อนแล้วตัวของ Superman เองอาจจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่ไม่รอการอนุมัติครับเพราะว่าผู้คนกำลังจะล้มตายก็เลยรีบเข้าไปช่วยผู้คนก่อนที่ผมสันนิษฐานแบบนี้เพราะว่ามันจะมีช็อตหนึ่งในตัวอย่างช่วงท้ายๆนะครับเราจะเห็น Green Lantern กายการ์เนอร์เนี่ยอยู่ท่ามกลางสงครามแล้วก็เราจะเห็นว่าอยู่แบบชิลๆเลยซึ่งในฉากนี้ถ้ามันเป็นฉากเดียวกับสงครามในโบลาเวียก็อาจจะเป็นไปได้ที่ Superman เนี่ยเข้าไปจัดการก่อนในขณะที่ซูเปอร์ฮีโร่คนอื่นๆเนี่ยรอการได้รับอนุญาตแล้วพอได้รับอนุญาตค่อยเข้าไป ซูเปอร์ฮีโร่คนอื่นๆก็เลยไม่โดนอะไร แต่ว่าซูเปอร์แมนเนี่ยมีความผิดเต็มๆเพราะว่าไม่รอการได้รับอนุญาต อาจจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าฉากนั้นเป็นฉากในโบลิเวียนะแต่ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันที่ฉากสงครามที่มีกายการ์เนอร์อยู่เนี่ยอาจจะเป็นสงครามอื่นๆที่เกิดขึ้นในภายหลังก็ได้นะครับอาจจะไม่เกี่ยวกันแต่ผมคิดว่าถ้ามันเกี่ยวกันถ้ามันเป็นฉากเดียวกันเนี่ยเส้นเรื่องน่าจะเป็นประมาณนี้นี่แหละนอกจากนี้แล้วในการสัมภาษณ์ของโลอิสเลนยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าโลอิสเลนมีการถามว่าคุณได้ปรึกษาประธานาธิบดีก่อนหรือเปล่าแล้วภาพมันดันตัดมาที่เล็กซ์ลูเทอร์ครับอันนี้เนี่ยมีประเด็นน่าสนใจน่าถกเถียงกันนะครับว่าเอ๊ะจะเป็นการเอ่ยถึงประธานาธิบดีแล้วภาพตัดมาที่เล็กซ์เฉยๆหรือว่าไอ้เล็กซ์ลูเทอร์เนี่ยจะเป็นประธานาธิบดีในภาพยนตร์เรื่องนี้ซึ่งเป็นไปได้ทั้งสองแบบครับเราจะเห็นว่ามีตัวละครตัวหนึ่งที่เขาจะชื่อว่า The Engineer นะครับที่เป็นตัวละครผู้หญิงเนี่ยอยู่กับ Lex Luthor แล้วอีกฉากหนึ่งที่มีการจับกุม Superman ร่วมกับเหล่าทหารที่มี Rick Flag มี Ultraman เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามี The Engineer อยู่ในการร่วมจับกุม Superman ด้วยฉากนี้มันบ่งบอกว่าตัวละครอย่าง The Engineer ทำงานให้กับทั้ง Lex Luthor แล้วก็ทำงานให้กับทั้งรัฐบาลแล้วรูปแบบของฮีโร่ในภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นการทำงานแบบไหนจะเป็นองค์กรอิสระหรือว่าทำงานภายใต้คำสั่งรัฐบาลผมว่าวิเคราะห์ได้2แบบถ้านำตัวอย่างแรกตัวอย่างนี้รวมถึงอาจจะมีตัวอย่าง Peacemaker ในซีซั่น2เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับอาจจะวิเคราะห์ได้ว่าเหล่าฮีโร่ต่างๆเนี่ยทำงานกันแบบเอกชนแล้วก็มีการร่วมงานกับรัฐบาลในบางครั้งอาจจะมีการทำงานรูปแบบนี้ครับยกตัวอย่างเช่นไอ้กลุ่มที่น่าจะเป็น Justice League International หรือว่า Justice League Society of America อะไรสักอย่างนะครับกลุ่มที่เป็น Hawkgirl Guy Gardner แล้วก็ Mr. Terrific เนี่ยไอ้ตัวละครกลุ่มนี้ที่ภายใน costume ของเขามีสัญลักษณ์เดียวกันนะครับจากภาพหลุดที่เคยมีมาก่อนหน้านี้รวมถึงภายในตัวอย่าง Peacemaker เองก็เป็นการยืนยันครับว่านี่คือสัญลักษณ์ของ Lord Tech ที่เป็นบริษัทของ Maxwell Lord ครับกลุ่มนี้ทำงานให้ Maxwell Lord เพราะฉะนั้นอีกกลุ่มนึงอย่าง Ultraman แล้วก็ The Engineer ก็น่าจะมีลักษณะที่คล้ายๆกันครับก็คือไอ้กลุ่มนี้ก็จะทำงานให้กับ Lex Luthor ในลักษณะที่อีกกลุ่มนึงทำงานให้กับ Maxwell Lord เหมือนกันแล้วก็มีการร่วมงานกับรัฐบาลในบางครั้งเราก็เลยจะเห็น Ultraman กับ The Engineer ไปจับกุม Superman ร่วมกับรัฐบาลส่วนไอ้ Lex Luthor เป็นประธานาธิบดีหรือเปล่าเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่เป็นการแค่พูดถึงประธานาธิบดีแล้วก็ตัดภาพไปยัง Lex Luthor เฉยๆนะครับแต่ถ้ามันไม่ใช่แบบนั้นล่ะถ้า Lex Luthor เป็นประธานาธิบดีจริงๆเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้ครับเพราะว่าใน comic หลายๆหัวเนี่ย Lex Luthor ก็เคยเป็นประธานาธิบดีมาแล้วรวมถึงในซีรีส์อย่าง Smallville เองนะครับ Lex Luthor ก็เคยได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีในซีซั่นที่ 7 ของซีรีส์ Smallville เพราะฉะนั้นถ้าหากเจมส์กันจะหยิบเอา reference ตรงนี้มาใช้เนี่ยก็มีความเป็นไปได้ทีเดียวครับแล้วก็จะสมเหตุสมผลมากๆอีกด้วยในการให้ Lex Luthor เป็นผู้ต่อกรของ Superman ที่สมน้ำสมเนื้อเพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยตามที่เราเห็นในฉากหนึ่งที่ Lex Luthor แล้วก็ The Engineer ไปบุกที่ Fortress of Solitude เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นการทำโดยพละการครับอาจจะเป็นอาศัยอำนาจของรัฐบาลอาศัยอำนาจของประธานาธิบดีในการบุกทลายรังของ Superman หลังจากมีการจับกุม Superman นะครับซึ่งอีกฉากหนึ่งที่แลดูเข้าเขาก็คือฉากที่ Superman ถูกนำไปขังในห้องกระจกครับแล้วก็มีผู้คุมมาทำร้ายร่างกาย Superman ภายในชุดของผู้คุมเนี่ยตรงหน้าอกเราจะเห็นว่ามีสัญลักษณ์เป็น LC ครับซึ่งคาดการณ์ว่าน่าจะย่อมาจาก Luthor Corp นะครับดังนั้นการที่ลูเทอร์ทำได้ขนาดนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่รวยครับมีความเป็นไปได้เหมือนกันที่เขาอาจจะเป็นประธานาธิบดีจริงๆซึ่งอันนี้ก็ต้องมารอดูการยืนยันอีกทีนะครับเอาเป็นว่าเส้นเรื่องเนี่ยมันน่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับดราม่าที่ถูกเล่าในเรื่องก็คือ Superman ปฏิบัติการโดยพลการแล้วก็ถูกประชาชนเนี่ยประณามแถมยังโดนจับกุมด้วยโดยที่ผู้ที่อยู่เบื้องหลังตัวการสำคัญก็คือ Lex Luthor แต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวร้ายหลักหรือเปล่านะครับอาจจะมีคนอื่นเป็นตัวร้ายหลักอีกที่ยังไม่เปิดเผยมาซึ่งก็จริงๆอาจจะเปิดเผยแล้วก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันเนาะแต่ว่ามันมีอะไรให้น่าพูดถึงอีกครับภายในฉากนี้ยังอยู่กันที่ฉากห้องกระจกที่เป็นห้องขัง Superman กันอยู่เราจะเห็นอีกตัวละครหนึ่งครับตัวละครที่ว่านี้ก็คือเมตามอร์โฟครับเมตามอร์โฟในฉากนี้ที่น่าสนใจเนี่ยบางคนอาจจะไม่ทันสังเกตนะครับว่าเอ๊ะทำไมผู้คุมถึงฟาด Superman ได้แบบง่ายๆเลยทำไมแค่มี power suit ก็รับมือ Superman ได้แล้วเหรอแต่จริงๆถ้าสังเกตไปที่มือของเมตามอร์โฟนะครับเราจะเห็นว่าเมตามอร์โฟเนี่ยมีการเปลี่ยนมือของตัวเองให้เป็นสสารคริปโตไนท์ครับทำให้ Superman อ่อนแรงนั่นเองซึ่งก็อย่างที่หลายคนวิเคราะห์กันไว้นะครับว่าเมตามอร์โฟน่าจะมีพลังแบบเดียวกับใน comic เลยก็คือเขาเปลี่ยนตัวเองเป็นสสารอะไรก็ได้ครับเขาก็เลยเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ค่อนข้างจะอันตรายเป็นตัวละครที่รับมือกับ Superman ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าในตัวอย่างนี้เนี่ยรู้สึกว่าเมตามอร์โฟน่าจะไม่ได้กระทำการสิ่งนี้ด้วยความเต็มใจนะครับมีความเป็นไปได้ที่เมตามอร์โฟอาจจะเป็นหนึ่งในนักโทษของเล็กซ์ลูเทอร์ด้วยซ้ำแล้วก็ถูกบังคับมาให้ช่วยในการควบคุม Superman ในฉากนี้ซึ่งในตอนแรกเนี่ยในตัวอย่างแรกเราวิเคราะห์กันว่าเมตามอร์โฟอาจจะเป็นตัวร้ายหลักนะครับซึ่งจริงๆแล้วใน comic เขาเป็นฮีโร่นะแต่ว่า mood ในตัวอย่างแรกเนี่ยมันแลดูเน้นไปที่เมตามอร์โฟแล้วก็มีความเป็นไปได้มากทีเดียวที่เขาอาจจะเป็นตัวร้ายหลักแต่ว่าพอมาดูในตัวอย่างนี้ครับมันแลดูเป็นอีก mood หนึ่งเลยนะครับแลดูเมตามอร์โฟเนี่ยแลดูหงอๆแลดูกลัวผู้คุมที่เข้ามาทำร้ายร่างกาย Superman ด้วยซ้ำผมเลยคิดว่าถ้าเมตามอร์โฟไม่ได้ถูกใช้งานเป็นวายร้ายหลักแต่อาจจะใช้เป็นอย่างอื่นแทนครับอาจจะเป็น key สำคัญอะไรบางอย่างที่ในตอนแรกเนี่ยถูกใช้เป็นเครื่องมือในการจัดการ Superman แต่ในภายหลังเขาอาจจะเป็นตัวการสำคัญในการช่วยให้ Superman เอาชนะใครบางคนในตอนท้ายเรื่องก็ได้ถัดมาครับเรามาพูดถึงตัวละครต่างๆที่โผล่มาในตัวอย่างนี้กันดีกว่าอย่างแรกเราพูดถึงกันไปหลายรอบแล้วแต่ยังไม่ได้พูดถึงพลังเนาะก็คือ The Engineer ครับตัวละครผู้หญิงคนนี้ The Engineer เป็นใครถ้าตาม comic นะครับเขาจะเป็นตัวละครที่มีการใช้เทคโนโลยีนาโนเนี่ยในการผสานเข้ากับตัวเองครับเรียกได้ว่าเขามีเลือดเป็น nanobot เลยก็ว่าได้ทำให้ตัวของเขาเองเนี่ยเปลี่ยนรูปแบบของร่างกายได้อย่างอิสระนะครับเป็นอาวุธต่างๆอย่างที่เราได้เห็นในตัวอย่างนั่นแหละจริงๆให้นึกภาพง่ายๆเธอก็เหมือนไซบอร์กในเวอร์ชันนาโนนั่นแหละนะครับเป็นไซบอร์กที่เป็นผู้หญิงเนาะคล้ายๆกันส่วนอีกตัวละครหนึ่งที่โผล่มานะครับแต่อาจจะเห็นไม่เยอะแต่ว่าและดูเขาน่าสนใจตรงที่มีพละกำลังใกล้เคียงกับ Superman เลยนะครับจับ Superman กดลงไปได้เลยก็คืออัลตร้าแมนยังไม่มีการยืนยันนะว่าเขาชื่ออัลตร้าแมนหรือเปล่าแต่ว่าถ้าอิงจากรายชื่อของเล่นที่ปล่อยมาก่อนหน้านี้ก็น่าจะเป็นอัลตร้าแมนครับซึ่งถ้าอัลตร้าแมนตาม comic ตัวละครที่คนรู้จักกันเยอะๆก็จะเป็นเหมือน Superman ครับใน Earth ที่ 3 แต่ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นใน Earth นั้นเนี่ยมันกลับตาลปัตรกันครับเหมือนด้านมืดของ Superman ครับที่เป็น Superman คนเลวแต่ว่าพอมาปรับใช้ในภาพยนตร์เนี่ยคาดการณ์ว่าอัลตร้าแมนอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่คนละ Earth แบบนั้นอาจจะเป็น ร่างโคลนหรือว่าอะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งก็เป็นไปได้แหละนะครับอาจจะเป็นอัลตร้าแมนที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวละครอื่นๆอย่างเช่นพวกบิซาโร่พวกร่างโคลนซูเปอร์แมนอื่นๆนะครับอาจจะมีการยำรวมๆกันไว้มาเป็นอัลตร้าแมนในเวอร์ชันภาพยนตร์ซึ่งพอพูดถึงร่างโคลนของซูเปอร์แมนเนี่ยมันน่าสนใจครับมันอาจจะไม่ได้จบที่อัลตร้าแมนเพราะว่าย้อนกลับไปที่ตัวละครอย่าง Hammer of Boravia ครับที่น่าสนใจก็คือ Hammer of Boravia ที่ใส่ชุดเกราะมาฟัดกับซูเปอร์แมนเนี่ยเขายิงแสงจากตาได้เหมือนกับซูเปอร์แมนเลยครับก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นตัวละครลักษณะนี้อย่างเช่นพวก Doomsday เนาะแต่ว่าไอตัวนี้เนี่ยไม่ใช่แน่ๆแล้วล่ะเพราะว่าใส่เกราะมาแล้วเป็นไปได้ไหมที่ Hammer of Boravia ครับอาจจะเป็นอีกหนึ่งร่างโคลนของซูเปอร์แมนก็ได้ในเรื่องนี้อาจจะไม่ได้มีร่างโคลนซูเปอร์แมนแค่ตัวเดียวครับซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยผู้อยู่เบื้องหลังเองก็อาจจะเป็น Lex Luthor นั่นแหละที่มีการโคลนซูเปอร์แมนขึ้นมาหลายๆตัวแล้วก็ใช้งานในรูปแบบที่ต่างๆกันออกไปนอกจากนี้แล้วยังมีอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจครับมันจะมีก่อนหน้านี้มีการปล่อยคลิปเบื้องหลังออกมานะครับในคลิปเบื้องหลังนั้นเนี่ยมันมีภาพหนึ่งน่าสนใจก็คือเราจะเห็นแผ่นหลังของซูเปอร์แมนครับแต่ว่าโลโก้ที่เป็นตัว S เนี่ยมันกลับด้านแล้วก็ชุดมันแลดูสีซีดๆครับชุดผ้าคลุมอะไรเงี้ยแลดูสีซีดๆและดูเปื้อนๆก็เลยอนุมานได้ว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งร่างโคลนของซูเปอร์แมนนะครับที่ใน comic ชื่อว่าบิซาโร่ที่เราเพิ่งพูดถึงไปเมื่อกี้เนาะบิซาโร่ก็จะเป็นร่างโคลนของซูเปอร์แมนที่ไม่สมบูรณ์แบบครับปั้มๆเป๋อๆหน่อยบางทีก็เป็น anti-hero บางทีก็เป็นตัวร้ายซึ่งถ้านำช็อตนั้นในคลิปนั้นมาประกอบกับในตัวอย่างนี้นะครับมีความเป็นไปได้เหมือนกันที่ในหนังเรื่องนี้จะมีบิซาโร่นะครับมันจะมีช็อตหนึ่งในตัวอย่างช่วงท้ายๆครับเหมือนจะมีตัวละครที่ถูกขังอยู่แล้วก็ซูเปอร์แมนกำลังบินไปหาเขาครับแล้วไอ้ตัวที่ถูกขังอยู่เนี่ยก็ยิงแสงเลเซอร์สีแดงออกมาซึ่งเราไม่รู้ว่าไอ้ตัวที่ยิงแสงเลเซอร์ออกมาเนี่ยมันเป็นใครกันแน่อาจจะเป็นอัลตร้าแมนหรืออาจจะเป็น Hammer of Boravia หรืออาจจะเป็นอีกตัวละครหนึ่งไปเลยอย่างบิซาโร่ก็ได้นะครับซึ่งอย่างที่เราวิเคราะห์กันไปตอนแรกว่าไอ้พลังของเมตาโมโฟที่มีการใช้เป็นคริปโตไนท์มาจัดการกับซูเปอร์แมนเนี่ยแล้วในตอนท้ายเขาอาจจะเป็น key สำคัญในการช่วยให้ซูเปอร์แมนชนะศึกอะไรบางอย่างอาจจะเป็นไปได้ที่มันเป็นเพราะว่าบิซาโร่หรือว่าร่างโคลนของซูเปอร์แมนที่มีการเล่าไว้ใน comic ในหลายๆตัวแล้วกันนะครับมันมีความตรงข้ามกับซูเปอร์แมนตรงที่ซูเปอร์แมนแพ้คริปโตไนท์สีเขียวครับแต่ว่าไอ้พวกร่างโคลนที่เป็นตัวร้ายเนี่ยมันดันชอบคริปโตไนท์สีเขียวครับได้รับคริปโตไนท์สีเขียวไปแล้วมีพลังนะครับดูดซับพลังขึ้นมาได้ในขณะที่ซูเปอร์แมนจะแตกต่างออกไปเนาะก็คือแพ้คริปโตไนท์สีเขียวแต่ว่าจะถูกจริตกับคริปโตไนท์สีน้ำเงินครับเป็นไปได้ไหมที่เมตาโมโฟในช่วงท้ายเรื่องเขาจะสามารถสร้างคริปโตไนท์สีน้ำเงินขึ้นมาได้แล้วก็ช่วยให้ซูเปอร์แมนมีพลังที่มากขึ้นจนชนะร่างโคลนต่างๆของซูเปอร์แมนได้รวมถึงวายร้ายคนอื่นๆที่อาจจะมีเพิ่มเข้ามานะครับว่ามันจะมีช็อตหนึ่งที่เมตาโมโฟเนี่ยเหมือนกำลังสร้างสสารอะไรบางอย่างครับอาจจะเป็นการกำลังสร้างคริปโตไนท์สีน้ำเงินขึ้นมาเพื่อช่วยซูเปอร์แมนก็ได้ครับหรืออาจจะเป็นการสร้างสสารใหม่ไปเลยเพื่อช่วยทำอะไรบางอย่างอาจจะเล่าออกมาในรูปแบบนี้นะครับแต่เน้นย้ำนะครับว่าในประเด็นของร่างโคลนซูเปอร์แมนที่ชื่อว่าบิซาโร่เนี่ยเป็นการมโนคาดเดาของเราขึ้นมานะครับหลังจากเห็นช็อตในเบื้องหลังตัวนั้นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยภาพที่มันกลับด้านอาจจะเป็นเรื่องของเลนส์ก็ได้ครับ ส่วนไอ้เจ้าเบบี้ไคจูเนี่ยจะอยู่ในช่วงไหนของไทม์ไลน์ภาพยนตร์ในเรื่องนี้นะครับยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับในตัวอย่างแรกและดูออกมาเยอะแต่ว่าในตัวอย่างนี้มีออกมานิดๆหน่อยๆคาดว่าเป็นตัวละครที่ออกมาน่ารักน่ารักออกมาขายของเล่นมากกว่าบทน่าจะไม่ได้สำคัญมากขนาดนั้นนะครับส่วนเจ้าคริปโตซูเปอร์ด็อกของเราครับอย่างที่เห็นว่าเอ้ยเขามีการเข้าปะทะกับซูเปอร์ฮีโร่คนอื่นๆด้วยนะมีการปะทะกับ The Engineer ด้วยเพราะฉะนั้นเจ้าซูเปอร์ด็อกเองอาจจะมีซีนแอคชั่นเป็นของตัวเองนะครับไม่ได้เข้ามาโผล่แค่น่ารักน่ารักเท่านั้นอาจจะมาช่วยซูเปอร์แมนสู้อย่างเป็นจริงเป็นจังเลยก็ได้นะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้มันน่าจะถูกเล่าสรุปไว้ใน Final Scene สุดท้ายนะครับที่เราจะเห็นว่าฮีโร่เนี่ยแตกเป็น2ฝั่งแล้วฝั่งที่น่าจะมาช่วยสู้กับซูเปอร์แมนอยู่ฝั่งเดียวกับซูเปอร์แมนก็คือที่แน่ๆน่าจะเป็นกลุ่มของแม็กเวลลอร์ดครับกลุ่มของลอร์ดเทคพวกมิสเตอร์เทอริฟิกฮอกเกิลแล้วก็กายการ์เนอร์เพราะว่าเราจะเห็นว่าพวกเขาเหล่านี้เนี่ยปะทะกับอีกฝั่งหนึ่งก็คือ The Engineer แล้วก็ Ultraman มีความเป็นไปได้ที่ในตอนสุดท้ายเนี่ย Lex Luthor ถูกเปิดโปงครับทำให้พวกเขาจะต้องทำการจับกลุ่ม Lex Luthor กลุ่มฮีโร่2กลุ่มก็เลยต้องมาปะทะกันครับแวบๆหนึ่งในตัวอย่างเนี่ยเราจะเห็นทั้ง Hawkgirl เหมือนจะพุ่งใส่ Lex Luthor นะครับแล้วก็มีช็อตที่ Mr. Terrific เหมือนจะร่วงไปนะครับอันนี้เนี่ยคาดการณ์ว่าในท้ายที่สุดซูเปอร์ฮีโร่ฝั่งที่อยู่ฝั่งเดียวกับซูเปอร์แมนอาจจะร่วงหมดสุดท้ายน่าจะเหลือแค่ซูเปอร์แมนที่ต้องต่อกรกับวายร้ายที่เหลือหรือไม่ก็อาจจะเป็นซูเปอร์แมนกับเมตาโมโฟอย่างที่เราได้วิเคราะห์กันไปนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของเจาะตัวอย่างเต็มของซูเปอร์แมนในวันนี้ครับถ้าผมพูดตรงไหนผิดพลาดไปหรือว่าอาจจะตกหล่นตรงไหนไปก็ช่วยเข้ามาคอมเมนต์เพิ่มเติมกันด้วยนะครับผมก็อาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญมากก็พยายามหาข้อมูลมาเพิ่มเติมนี่แหละโดยเฉพาะทางด้าน comic เนี่ยต้องยอมรับว่าผมไม่ได้เชี่ยวชาญเลยครับผมตามในฝั่งของภาพยนตร์มากกว่าแล้วก็เป็นแฟนหนังที่เป็นแฟนหนังฮีโร่ครับไม่ว่าจะฮีโร่ฝั่งไหนเนี่ยถ้าทำออกมาดีผมชอบหมดเลยผมจึงเชียร์มากๆนะครับแล้วก็ในความคิดเห็นของผมผมชอบที่ซูเปอร์แมนในเวอร์ชันนี้และดูมีคนที่ต่อกรกับเขาได้อย่างหลายรูปแบบนะครับอย่างในเวอร์ชันก่อนหน้านี้อย่างเฮนรี่คาวิลเองเนี่ยผมก็ชอบในความเท่ของเขานะครับชอบดีไซน์ชุดแต่ว่าในแง่ของการต่อสู้ต้องบอกว่าผมไม่ค่อยตื่นเต้นกับในเวอร์ชันเก่าเท่าไหร่เพราะว่าและดูโผล่มาก็ชนะทุกอย่างได้ง่ายๆนะครับถ้าเป็นซูเปอร์แมนที่ได้สติคืนมาอะไรแบบนี้สำหรับในเวอร์ชันนี้ที่ทำให้ซูเปอร์แมนมีความเจ็บปวดมีความรู้สึกมีคนที่รับมือกับเขาได้เยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ยมันน่าสนใจมากๆครับแน่นอนว่าซูเปอร์แมนต้องเก่งแต่ว่าถ้าเขาเก่งอยู่คนเดียวเนี่ยหนังมันจะไปน่าตื่นเต้นอะไรถูกไหมครับและนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นของเราเท่านั้นนะครับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอะไรยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับและสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ